สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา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 ทานข้าวกัน หิวข้าวอย่างจังนะ หิวข้าวอย่างจัง หิวข้าวอย่างจัง มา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  เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว มาทานข้าวด้วยกัน พี่ๆมาทานข้าวด้วยกันแล้วมา ผัดกะเพราผัดกะเพรารวมมิตรเอ้า ไม่ใช่เลยหรอก นะฮะ เดี๋ยว กลัวแม่ค้าเหงานะฮะ เลยมันเลย กลัวแม่ค้าเหงาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้ามือมือมือจะหงิก <laughs> เลยครับเลยมาเออเรามานั่งกินซะหน่อย เออนะครับ มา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 ทานข้าวด้วยกันนะครับพี่จ๋า นะฮะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะครับแซวเล่นนะครับ นะครับ มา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 เด้อมาเด้อทานข้าวกันจ้า เป็นตาแซบเด้เป็นตาแซบเด้กุ้งตัวเบลเลอร์เลยอ่ะเออกุ้ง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 นะครับผมมาปลาหมึกปลาหมึกนะฮะข้าวผัดรวมมิตรจ้า มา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 ด้วยกันเด้อสวัสดีจ้า